มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครจะ
โอเคขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในแบบ Anime Last Stand อีกแล้วเออ ซึ่งช่วงนี้นะคนเล่น Anime Last Stand ค่อนข้างจะเยอะเลยก็คือ อารมณ์เหมือน เอ เอ อันใหม่หรือเปล่าเออ ก็พอผมว่าก็โอเคสนุกอยู่นะครับถึงอาจจะบั๊กเยอะไปนิดนึงเนาะเออ ช่วงนี้อาจจะมีบงมีบั๊กเยอะเล็กน้อยเขากำลังปรับไปเรื่อยๆเรารอดูอัปเดตหนึ่งนะครับอัปเดตหนึ่งมาประมาณอาทิตย์นี้ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนไปทางด้านของการ เอ เอฟ เค ไปทางด้านของอ่า เอาเพชรนะครับก็คือวันหนึ่งอ่ะมันได้ประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น เลยนะที่ผมอ่าลองลองคำนวณดูเนาะ ก็คือหนึ่งตา หนึ่งตามันได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าโอเคแล้ว อืมหนึ่งชั่วโมงเราจะได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับเพราะว่ามันเล่นได้ประมาณสิบตาเพราะว่าตาหนึ่งก็ผมเฉลี่ยไว้นะประมาณหกนาทีนะครับ อืม แล้วก็อ่าถ้าสมมุติว่าเราจะฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมง มันได้ประมาณ หกหมื่นหกพัน นะครับก็คือเกือบ เจ็ดหมื่น เลยก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะเพราะว่าการันตีตัวหนึ่งมันใช้แค่ หมื่นแปดพัน เองนะในตู้อันเนี้ย ในตู้นี้นะครับเห็นไหมตัวนี้ตัวนี้จะใช้การันตีแค่ หมื่นแปดพัน เดี๋ยวผมจะมาสุ่มอยู่นะไอ้กัดกับไอ้โกโจเดี๋ยวจะมาสุ่มเอาไปอันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูก่อนกันนะครับว่าผมใช้ buff อะไร ซึ่ง buff ตอนนี้ผมใช้เป็น hyper speed อยู่นะครับซึ่งอ่า ถ้ามี buff ดีๆอื่นๆอื่นกว่านี้นะครับก็ใช้ได้เนาะอืม หรืออาจจะเป็น buff ที่ไม่ได้ดีมากก็ได้นะครับเพราะมันง่ายมากเลยนะเวลอาจจะเยอะหน่อยนิดต้องต้องใช้เวลเยอะนิดนึงนะครับประมาณสี่สิบ ห้าสิบอย่างนี้เนาะประมาณนั้นนะครับโอเค มาเดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกเลยว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ อ่าอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ ไปที่ อ่าเป็นทางหน้าของ Google Chrome นะครับนี่ เข้ามาในหน้าเกมอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้กดเข้าไปตรงนี้เห็นไหม อ่า Anime Last Stand กดเข้าไปเลยเลยกดที่จริงกดเข้าไปก็มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะโอเคครับกดเข้าอย่างนี้แล้วก็มันจะมีปุ่มให้กดจอยตรงนี้นะครับตรงที่เมาส์ผมเนาะก็สามารถกดจอยได้เลยแล้ว เวลาเราเริ่มเกมนะครับตังเริ่มเกมมาเราจะได้หกร้อยเราจะสามารถวางยามิได้เลยนะครับ โอเค โทษทีครับ ส่วนอย่างที่สองให้เราค้นหาคำว่า Tinytask นะครับ นี่อันนี้เลยเห็นไหม Tinytask เว็บอันแรกเลยนะครับที่มันเป็นรูปอันนี้เลยกดเข้าไป สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับนี่กดดาวน์โหลดแล้วก็นี่เลือกได้เลยนะว่าใช้อะไรที่ผมใช้อยู่จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับผม with editor เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า มันดีกว่าไหมเออผมใช้เป็น หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด อยู่นะครับก็สามารถโหลดดาวน์โหลดมา แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะได้เป็นเจ้าอ่า เจ้าเจ้า เจ้าตัวแอปนี้มานะครับแป๊บนึงนะ นี่ครับเราจะได้เป็นเจ้าตัวนี้มาอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ทำเป็นแล้วเดี๋ยวอ่าเลื่อนไปดูอีกข้างหน้าเลยก็ได้นะครับอ่ะสำหรับตอนที่เราตั้งยังไม่ตั้งค่านะครับอ่ะมันเข้ามาอย่างนี้ให้เรากดอันสุดท้าย อ่ะทุกอย่างจะปรับไปเหมือนเดิมนะครับให้เรามาเปิดตรงนี้นะ continuous นะอ่า playback นะครับตรงนี้แค่อันเดียวเลยกดเข้าไป โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มกด record นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เป็น เอฟ แปด นะ เพราะว่าที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น เอฟ แปด ซึ่งแต่ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วไง ผมก็เลย อ่า ขอตั้งไว้ตรงนี้ก่อนเผื่อเผลอกด เอฟ แปด นะครับ โอเค แล้วปุ่ม อ่า เอาไว้เล่นนะครับ ผม ตอนนี้ผมใช้เป็น Print Screen ก็ลองใช้เป็น Print Screen เหมือนผมได้แล้วกัน ตามนี้ โอเค โอเคนะครับ อ่า เราเข้าเกมมาแล้วนะ อ่า สำหรับอย่างแรกเลยนะครับ ให้เราไปที่ Story อ่า แล้วก็มาเลือกเป็นด่านของ Hollow นะครับ เป็น Act หนึ่งนะ Nightmare Start Start อ่ะ เริ่มได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็เข้ามานะ อ่ะ ให้เราเล่นธรรมดา ให้เราจบไปก่อนตาหนึ่งนะครับ แล้ว อ่า เราค่อยไปทำการไปทางด้านของ อ่า ทำ macro นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปดูตอนทำ macro เลยแล้วกัน โอเค มาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำ macro กันเลยนะครับ อ่ะ อย่างแรกนะ ให้เรากด เอฟ แปด เอฟ แปด ปุ๊บ ให้เรากด retry retry สักสามครั้งนะครับ อ่ะ ปุ่ม retry สักสามหนึ่งครั้ง โอเค แล้วก็รอโหลดสักแป๊บหนึ่ง สำหรับใครที่อาจจะเขาเรียกอะไร เน็ตไม่ดีนะครับ อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ อ่ะ เนี่ยแบบอารมณ์ประมาณนี้ อ่ะ รอพอเริ่มมาอย่างนี้นะครับ อ่ะ สมมติเราเล่นหลังๆเนาะ เราก็รอไปสักแป๊บนึงก็ได้ เพื่อนเราแบบเน็ตเราไม่ได้ดีทุกตา อ่ะ โอเค พอล้างหมดนะครับ ให้เรากดเลขสี่ คลิกวางยามิประมาณตรง อ่า เลยมือเลยแขนเรามานิดนึงนะครับ อ่ะ กดวางได้เลย คิง พอกดวางยามิปุ๊บ ให้กด Q เพราะว่า Q จะเป็นการยกเลิกใช้วางวางตัวนะครับ อ่ะ แล้วก็กดที่ดามที่ยามีนะครับ ที่เราวางเนาะ กดไป แล้วกดอัปเกรดสองครั้ง คลิก คลิก แค่นี้นะครับ แล้วก็กด เอฟ แปด แล้วก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้แหละ เออ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่า macro มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ยืนยังไงให้มันเหมือนเดิมเลยทีนี้ เอา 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 เอาให้มันคล้ายๆเดิมแล้วกัน อ่ะ นี่คือจะเป็น macro ที่ผมตั้งไว้เมื่อวานนะ ก็คือ อ่ะ ถ้าเราไม่กดปุ่ม Q มันจะบั๊กประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แต่ไอ้ macro ที่ผมใช้ตั้งแต่เมื่อวานมันก็ใช้ได้นะ อืม น่าจะประมาณนี้เนาะ ถ้าจะวางตัวเมื่อกี้ นี่เลย ก็จะประมาณนี้ กดอัพตัวจะกดอัพกี่ครั้งก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็เห็นไหม มันก็จะเริ่ม มันเริ่มใหม่ไปกด retry เริ่มใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อืม นี่ อ่า ด่านสำหรับด่าน Hollow มันจะสุ่มเกิดสองที่เนาะ ก็คือจะเป็นตรงนี้กับประมาณกลางๆ map นะครับ ถ้าเราวางประมาณตรงนี้ ก็จะสามารถผ่านได้นะครับผม ถ้าเวลน้อยยังน้อยอยู่ผมแนะนำให้วางไปสองตัวนะครับ แล้วก็กดอัพทีละตัวทีละตัวนะครับ นี่ แค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่ามันเห็นไหมมันบั๊กเนาะ ว่ามันจะเป็นวางตัวตรงที่อื่นถ้าเราไม่กด Q ยกยกเลิกวางตัวนะครับ ยกเลิกจับตัวเดี๋ยวเออแค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราอ่ารอดูว่ามันจะใช้เวลาจบกี่นาทีนะครับ โอเค ก็จะจบแล้ว เดี๋ยวรอบอสมันเดินมานะครับ อันนี้ผมขอเดินมาดูนิดนึงแล้วกัน ปล่อยไว้อย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะ อีกสักหน่อย อีกสักหน่อย เนี่ยเราก็กด ไอเพไอ print screen การ replay นะครับ เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ก็กด print screen แล้วก็รอมันอัปเกรดตัวทำตามที่มันอยากทำนะครับ เนี่ยเห็นปะ สบาย โอ้ วันละวันละหกหมื่นนี่ก็ได้ประมาณการันตีก็สามตัวนะ โอ้โห การันตี Celestial ด้วยนะ สามตัวนั่นนะ สบายครับ ก็ทำไว้เนี่ยทำไว้ก่อนที่มันจะอัปเดตมาเผื่ออัปเดตน่าจะ เพชรจะหายากกว่านี้นะครับ อ่ะ รอทำรอดูไปเรื่อยๆกันนะ ว่าจะจบเมื่อไหร่ ตอนเนี้ยเอาจริงๆไหม ไอ้ตู้กัดที่ผมบอกว่าจะสุ่มต้นเกมอ่ะ เออ เมื่อกี้ผมไปสุ่มมาเรียบร้อย ก็คือ การันตีอีกแล้วนะครับ ก็สามตัวที่ผมได้ Celestial มานี่การันตีหมดเลย อืม เกมมีแต่เกมน่ารักเนาะ อ่ะ ใกล้จะจบหรือยัง ว่าให้มันอัพตามที่มันอยากอัพไปเลย เดี๋ยวมันจะมีบอสมานะครับ คือถ้าเวลน้อยๆอ่ะตัวเดียวอาจจะตีบอสยังไม่ตายนะ แนะนำว่าเออห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบขึ้น สำหรับยามิ ก็สุ่มๆ แล้วก็ไปลองเล่นด่านแรกๆด่านอะไรไปก่อนนะครับ หรือถ้าเป็นคนที่อยู่ช่วงหลังๆ แล้วก็จะสบายหน่อย อัพ skill ทง skill ทีนะแม่ผมตื่นมาเนี่ยมีคิว ของยามินี้น่าจะประมาณ หกหมื่น เห็นไหม มันจะกด retry ให้เองเลยนะครับ อ่ะ เห็นไหม ก็สบายมาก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 กอไก่ประมาณเจ็ดล้านตัวเนี่ยเห็นไหม วางตัวให้แล้ว กดคลิกกดอัปเกรดก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการทำ Marco ก็ ลองไปใช้กันดูได้ ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ หรือว่าวิธีที่สบายกว่านี้ก็สามารถ มาบอกกันได้แล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป see you tomorrow แล้วก็ไปนะ บาย จุ๊บ ไม่จุ๊บ